อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะคะ <coughs> ที่บ้านนะคะ ที่บ้านสวนนะคะ เราก็จะมาชมบรรยากาศที่บ้านนะคะ วันนี้ดูต้นมะม่วงนี่สิคะ ต้นมะม่วงปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีช่อดอกเลย มะม่วงปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่นะคะ มีช่ออยู่น้อยมากเลย ไม่เหมือนปีที่ผ่านมา แต่ก็มีลูกเหมือนกันนะคะ มีลูกมะม่วงด้วย หนึ่งลูกสองลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ปีนี้ ปีที่ผ่านมามะม่วงติดดีมากเลย ปีนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่บ้านสวนนะคะ ก็จะรกๆสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ต้นใบเตยก็สูงเหมือนกันนะคะ อันนี้ใบข่อยนะคะ ใบข่อย ใบข่อยก็ใบใหญ่มากเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์ ได้น้ำฝนสัก 2 วันนี้ก็แตกยอดเหมือนกัน อันนี้ใบมะม่วงนะคะ ใบมะม่วงก็แตกยอดเหมือนกัน ดูสิคะ อันนี้ใบเตยนะคะ ใบเตยที่นี่ปลูกไว้ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลามาลดเท่าไหร่นะคะ ดูใบเตยสูงสูงอ่ะ แต่ก็ไม่ตายนะคะ อยู่ได้อยู่ ดูต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กมุงหมดแล้ว มุงหมดแล้ว สักวันต้องมาตัดออกแล้วนะคะเนี่ย รู้สึกว่ามันสูงมากเลยนะคะ สูงมากเลย อันนี้เป็นดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่า ทายสิคะว่าดอกอะไรเอ่ย ใครรู้ว่าคะดอกอะไร เห็นไหมคะ สีม่วงสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย ดอกอะไรเอ่ย ดูไหมคะ ใบอะไรเอ่ย อ้าว ท่านใดรู้อ่ะ ทายในใจสิคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม นึกออกหรือยัง นึกออกหรือยัง ดอกมันก็สวยนะคะ อันนี้ก็คือ ดอกใบ ดอกต้นของรางจืดนะคะ เห็นไหม นี่เป็นใบรางจืดนะคะ สำหรับเอาไปต้มดื่มแก้สารพิษในร่างกายนะคะ อันนี้ก็คือดอกของมันนะคะ สีม่วงสวยมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย สวยๆนะคะ ดู ใบรางจืดที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าเรามีสารพิษเยอะๆ กินสารพิษเยอะๆ แล้วก็ไปต้มดื่มนะคะ สามใบ สี่ใบ ห้าใบก็ต้มดื่มตอนเช้าๆนะคะ เหมือนกับชานะคะ นี่ รู้สึกว่าต้นมันที่นี่จะเจริญเติบโตมากเลยนะคะ เจริญเติบโตมากเลย ดูสิคะ ขึ้นคุมต้นมะม่วงจนต้นมะม่วงนี้จะออกดอกออกผลไม่ได้เลย ดูสิคะ มุงเป็นชายคาเลย <laughs> รู้สึกว่าต้นมันจะอุดมสมบูรณ์มากเกินไปแล้วนะคะ ดู ปลูกไม่เท่าไหร่นะคะ เครือขึ้นเต็มเลยนะคะ สักวันต้องมาตัดออกแล้วนะคะเนี่ย มะม่วงดูสิคะ ต้นมะม่วงก็ต้นใหญ่นะคะ แต่ว่าให้ผลไม่ได้เลยดู ใบรางจืดคุมหมดเลยข้างบน ต้นมะม่วงนี่งอกไม่ได้เลย มีแต่ต้นอะสักวันจะมาตัดนะคะ เพื่อต้นมะม่วงจะได้โตขึ้นนะคะ ดูสิคะบ้านสวนก็มีอะไรให้ ชมเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้เป็นฝีมือ อันนี้เราก็จะมาชมสวนกัน ชมสวนกันก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็ธรรมชาติมากเลยนะคะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยนี้ก็พันธุ์สูงนะคะ พันธุ์สูง สูงประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรเห็นจะได้เพราะต้นใหญ่พอสมควรนะคะ นี่ใบก็ออกสวย นี่ก็ได้น้ำฝนตกมาไม่เท่าไหร่ ต้นกล้วยก็จะออกใบสวยมากเลยนะคะ ใบสวยมากเลย นี่ ต้นนี้นะคะ ก็มีต้นเล็กด้วยนะคะ ต้นเล็กก็กะว่าจะไปปลูกนะคะ นี่ต้นเล็กก็จะไปปลูกดูสิ <laughs> บางทีเราก็ไม่ค่อยมีเวลามาเอาหญ้าเท่าไหร่นะคะ ดูสิคะ เครือคุมต้นกล้วยต้นนี้หมดเลย โอ้โห เครือเยอะมากเลยนะคะ แทบจะมองไม่เห็นต้นกล้วยเลยอ่ะค่ะมีต้นกล้วยเล็กๆอยู่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับการไปทำพันธุ์นะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศบ้านสวนนะคะ บ้านสวนสวยๆงามๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ตอนช่วงนี้ก็อยู่กับธรรมชาติก่อนนะคะ อันนี้คือต้นเครือต้นม้านะคะ ที่มันดอกออกสะพรั่งคุมต้นกล้วยอยู่นี่ค่ะ เอาบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ